อยากให้ทุกคนเห็น grand scale เวลาเราบอกว่าเฮ้ย เอ ไอ เนี่ยเราพูดกันเยอะมากในโลกใบนี้ ดูชาร์ตนี้นิดหนึ่งครับ Gartner เนี่ยบอกบอกว่า หนึ่งจุดห้า trillion คือล้านล้าน ยู เอส ดอลลาร์นะครับ คือ เอ ไอ spending หรือเราจะเอาสุดท้ายเลยก็ได้ครับ เอา Brookfield Predict บอกว่า เอ ไอ growth เนี่ย need เจ็ด trillion of capital เพราะงั้นเนี่ยนี่คือโอกาสนะครับ นี่คือโอกาสของประเทศไทยว่า แล้วเราจะทำยังไงให้เรา position เนี่ยตัวเองไปอยู่ตรงนั้น ผมอยากจะให้มุมมองเมื่อกี้เนี่ยได้ฟังจากกสทช ได้ฟังจากหลายท่านเนี่ยนะครับ แต่ผมอยากจะให้มุมมองของคนที่มาลงทุนในประเทศไทย Microsoft เนี่ยมาลงทุนที่ประเทศไทย Build Cloud Data เอ ไอ Cloud Data Center ที่ประเทศไทย ซึ่งจะเป็น Fabric เดียวกับทั่วโลกนะครับ แปลว่าอะไรครับ สมมุติว่าเราเข้าไปใน Azure Portal นะครับ แล้วเรานั่งอยู่ที่เมืองจีน เราถูญี่ปุ่น หรือเราจะอยู่ที่ประเทศไหนในโลกใบนี้ ถ้าเราคลิก Thailand Workload จะมา run อยู่ที่นี่นะครับ เพราะงั้นสิ่งที่เรา build ที่เมืองไทยเนี่ย คือจะอยู่ใน fabric เดียวกันกับทั่วโลก คำถามที่ทุกคนจะถามผมว่าทำไมเมืองไทย ถูกไหมครับทำไมเมืองไทย และอันนี้อาจจะเป็น lesson learn ที่เราจะไป attract หรือไปไปดึงคนอื่นเนี่ยมาลงทุนที่ประเทศไทยได้มากขึ้น สิ่งแรกเลยครับ ซึ่งอาจจะไม่ได้เขียนอยู่ตรงนี้ ผมบอกได้เลยคือ domestic consumption ถ้าเอา data center มาแล้วไม่มีคนใช้นะครับ ไม่มีบริษัทไหนสนใจในเรื่องของ เอ ไอ เลย แต่ผมก็ไม่เคยเจอสิ่งนั้นนะครับ เพราะทุก boardroom ที่ผมไป ผมยังไม่เคยเจอ board director คนไหนหรือกรรมการของบริษัทไหนบอกบอกว่าให้ใช้ เอ ไอ น้อยลงหน่อยนะครับ เพราะงั้น domestic consumption เป็นจุดสำคัญ